หวานให้อายเที่ยวมาส่งสายตาอ่อน ลานางเอ้ย จึงแม่นเป็นตาอ่อนซอน โอ้แม่นจะเคยเป็นของไผมาก่อนก็บ่มีหมองตี ก็เข้ามาทักมาชนแก้วเบาๆแฟนบ่ฮู้หรือว่าแฟนบ่มีถึงเป็นแต่หักและอายยังโสดพอดีเอาจังซี่บ่ บ่ต้องมายิกมายักมาเที่ยวส่งยิ้มให้บ่ต้องมาหลงมาลองใจอายดอกน้ออายก็เคยเสียใจเจ็บย้อนคนบ่ฮู้จักพอคันสิฮักก็ย้านเจ็บแม่นบ่ คือบ่ต้องฮักกันเลยก็ได้ ถ้าหากว่าเป็นแฟนกันมันยากใจน้องก็บ่ต้องเป็นแฟนกันคันยากใจหลายเบื่อหน้ากันนี้อยาก กันหลายคิดฮอดก็ไปหา คันบอกอยากฮักผู้ใดอีกแล้วว่าพังคนเข็ดกันสั้นกะกันซื่อๆก็ได้น้องละคันน้องสิหลงฮักอายก็บอกว่าคันถึกใจค่อยไปต่อ เอาบ่ ชาดิดาดา ชาดิดาดิดาดิดาชา ชาดิดาดิดาดิดาชา ชาดาดา ชาดิดาชา ชีดาดิดาชาชาดิดาชา ชาดิดาดาดิดาชา ชาดาดาชา บ่ต้องมาทนมาทักมาสยิ้มให้บ่ต้องมาหลงมาลองใจอายดอกน้อ อายก็เคยเสียใจเจ็บย้อนคนบ่ฮู้จักพอคันสิฮักก็ย้านเจ็บแม่นบ่ ก็บ่ต้องฮักกันเลยก็ได้นะ ถ้าหากว่าเป็นแฟนกันมันยากใจน้องมึงเป็นแฟนกันคันยากใจหลายเบื่อหน้ากันนี้อยากซี่กดไลน์คิดฮอดก็ไปหา คนบอกอยากหาผู้ใดอีกแล้วว่าพังจนเข็ดกันสักกะ กันซื่อๆก็ได้น้องละคันน้องสิหลงฮักอายก็บอกว่าคันถึกใจค่อยไปต่อ ถ้าหากว่าเป็นแฟนกันมันยากใจน้องก็บอกต้องเป็นแฟนกันคันยากใจหลายเบอร์หน้ากันนี้อยาก ก็ไลน์คิดฮอดก็ไปหา คันบอกอยากหาผู้ใดอีกแล้วว่าพังจนเข็ดคันสั้นกะกันซื่อๆก็ได้นะคันน้องสิหลงฮักอายก็บอกว่าคันถึกใจค่อยไปต่อ คันมีใจก็ทักมา ถูกใจค่อยไป ต่อ ไป เยอะ เฮ้ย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  จับ บ้านครับผมทางบ้านโยกหน่อยเลย ชะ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณพี่ยกหน่อยครับผมคุณพี่ฮะ ชะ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  ครูภาษาไทยและใช้เขียนเรียงความตอนอยู่ม.3แล้วหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐอีกหวังที่อยากคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอายอยากเป็นอะไรจะบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย โอ้โห บ้านมีไฟผับด้วยเอาเยอะหน่อยเว้ยรุ่นนี้ เยอะเฮ้ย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  พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่พี่กล้าบอกน้องนะ จะเป็นอะไรจะบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย เยอะเยอะเยอะ เฮ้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  โยกไปฮะ เฮ้เฮ้สนุกกันต่อครับผม เย้เฮ้ เฮ้ พี่เอ็มมือกีตาร์ซิโร่ครับผม ผู้บ่าววันนี้สร้างนิสัยบดีแท้เนาะโอ้โห โอ้ยเนาะบอกมันเต้นยังไงวะ ก็เสียงตาน้อยทรงยิ้มไม่คอยเซยแหมระวังไว้แน่ผู้บ่าวเจ้าหูสิดูบ่เจิด เต้นนะครับคุณพี่ ก็คอยก็นางอารินดีเกียฟรีสไตล์เอาห้ามใจบอยเคิมไปกับเธอ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของคอยอีหลีแล้วเด้อ สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวย เอาคอยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาจอนก็ว่าเมาเสมอนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง นะครับ ไปเอาเกือบมาจอนเกือบได้นอนร้านเหล้า ออกมาจีบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้ ผู้บ่าวจับได้คอยละไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพียวเพียวเกือบถึกใส่เดียวคอยละเสียวสันหลัง จังแม่นละมาเป็นตาสังละแท้นอน้องละอยากให้เจ้าเศร้าสา หา อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่น เย้ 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 พี่แบงค์มือกีตาร์ครับผม เย้ เย้ โอ้คอยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาช้อนก็ว่าเมาเสมอนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับ แค่ออกมาช้อนเกือบได้นอนร้านเหล้า ออกมาจีบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวก็ยิ้มให้ ผู้บ่าวจับได้คอยละไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพียวเพียวเกือบถึกใส่เดียวคอยละเสียวสันหลัง จังแม่นมาเป็นตาสังละแท้นอน้องละอยากให้เจ้าเศร้าสา หาแค่ออกมาช้อนเกือบได้นอนร้านเหล้า ออกมาจีบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวก็ยิ้มให้ ผู้บ่าวจับได้คอยละไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพียวเพียวเกือบถึกใส่เดียวคอยละเสียวสันหลัง จังแม่นละมาเป็นตาสังละแท้นอน้องละอยากให้เจ้าเศร้าสา หา อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่น ไป เย้ ไป เย้ เฮ้ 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 เอาสุกหลังใส่จักบาทแน่นาลาแม่นว่า อะตอนนี้เพิ่นอยู่ใส กะละมาเทียละบอกทีเอาสุกใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่เอาอยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบู ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่ บอกเพิ่นในหูแน่ท้อกัน เพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บอกให้เพิ่นมาโพสต์หน้าวอว่าอ้อว่าอ้อละนอ ขันสั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่โสดก็ดอกกะดี เย้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เอายังไงครับ ก็สร้างบ่สุขอาหลังใส่จักบาทเนี่ยนะ ลาแม้นว่า คนที่เป็นเนื้อคู่อีหลีอะตอนนี้เพิ่นอยู่ใส่ กะละมาแต่ละบอกทีอะสุกใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่เอาอยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบู ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่ บอกเพิ่นในหูแน่ท้อกัน เพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้ผลมาโพดหน้าวอว่าอ้อว่าอ้อละเนาะเอาอยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบู ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่ บอกเพิ่นในหูแน่ท้อกัน เพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ดีบ่ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าอ้อว่าโอละเนาะ ขันสั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่โสดกะดอกกะดี เสิร์ฟหน่อยฮะเสิร์ฟ ขอบคุณครับ ผู้ชมทางบ้านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดหัวใจรัวๆเลยนะครับผมช่วงนี้นะฮะ ช่วงนี้นะครับผมร้องเพลงช้าๆสักหนึ่งผลงานเพลงก็แล้วกันนะครับผม จัดไป นะครับ